สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่สวนหลวงรเก้านะคะ สวยงามมากเลยจ้า เก็บภาพบรรยากาศ ที่สวนหลวงรเก้าค่ะทุกคน คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้มาเที่ยวกัน เก็บภาพบรรยากาศ สวนหลวงรเก้าค่ะทุกคนสวยงามมากเลย วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมาก ตอนกลางคืนก็น่าจะสวยกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันมีสายไฟอยู่เนาะ อันนี้มาเที่ยวตอนกลางวันก็จะไม่เห็นแสงไฟ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวกลางคืนก็น่าจะเป็นภาพบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่ามันมี ไฟประดับประดาสวยงามเนาะ อันนี้คือตอนกลางวันเราก็จะไม่เห็นแสงไฟ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมคลิปค่ะ